เป็นเวลานานแล้วที่เราไม่ได้เห็นเซียวจ้านปรากฏตัวต่อสาธารณชน นอกจากข่าวที่แชร์บนแพลตฟอร์มโซเชียลแล้ว ครั้งสุดท้ายที่เขาปรากฏตัวก็คือ การเข้าร่วมในเทศกาลภาพและเสียงออนไลน์ของจีน เนื่องจากการโปรโมทเอ็ดฟอร์ดในฐานะหนึ่งในนักแสดงนำ เป็นการพากุ้ยเย่เข้าร่วมงาน นอกเหนือจากการประกาศละครปกติแล้ว ยังไม่มีธุรกิจใดๆต่อหน้าสาธารณชน การถ่ายทอดสด และแม้แต่ซีพีในละครก็ยังไม่ได้เข้าร่วมกับธุรกิจ เซียวจ้านได้เข้าร่วมงานเพียงไม่กี่งานเท่านั้น ทักษะการแสดงที่ยอดเยี่ยมของเซียวจ้านทำให้ผู้ชมนับไม่ถ้วนคิดว่าบทบาทของเซียวจ้านนั้นเป็นเรื่องจริง และเขาได้รับการยอมรับอย่างล้นหลาม ซึ่งได้นำพลังและความกระตือรือร้นมหาศาลมาสู่เซียวจ้านอีกด้วย เจ้าหน้าที่ CCTV ประกาศว่า เซียวจ้านได้เข้าร่วมงานชิงหมิง Cloud Poetry Conference อย่างกะทันหันหลังจากละครสิ้นสุดลง คลื่นลูกแรกของธุรกิจที่รอไม่ใช่การประกาศละคร หรือการร่วมธุรกิจ แต่เพื่อเข้าร่วมในกิจกรรมชิงหมิง Cloud Poetry Club ที่เปิดตัวในช่อง CCTV ในช่วงวันหยุดชิงหมิงเจียหรือเชงเม้งนั่นเอง ในช่วงบ่ายเจ้าหน้าที่ละครโทรทัศน์ของช่อง CCTV ได้เปิดตัวงานธีมของ Great American Chinese Poetry and จิงหมิง โดยเซียวจ้าน ตั้งแต่วันที่ 4 เมษายนจะมีการถ่ายทอดสด 10 ชั่วโมง ซึ่งจะนำเสนอความงดงามของบทกวีของจีนอย่างต่อเนื่อง วิดีโอตัวอย่างยังเป็นคำปราศรัยโฆษณาชวนเชื่อที่บันทึกโดยเซียวจ้านเอง เป็นบทกวีที่บรรยายถึงทิวทัศน์ของแม่น้ำชุนเจียง ทางตอนใต้ของแม่น้ำแยงซี ที่น่าสนใจที่สุดก็คือ ชาวเน็ตจำนวนมากไม่เพียงพอใจกับงานที่เซียวจ้านจะเข้าร่วมเท่านั้น แต่ต้องทึ่งกับเสียงต้นฉบับที่เข้มข้น น้ำเสียงที่ไพเราะของเซียวจ้านอีกด้วย ตั้งแต่เซียวจ้านกลายเป็นนักแสดงก็ถูกตั้งคำถามมากมาย เกี่ยวกับการแสดงของเขา แม้ว่าเขาจะไม่ใช่นักแสดงมืออาชีพ แต่เว่ยอูเซียนในละครดังเฉินชิงลิ่ง ก็ใช้การพากย์เสียงของเขาเอง และจีชงในหมาป่าจอมราชัน ตำนานจอมยุทธภูตถังซาน เอ็ดฟอร์ด และ The Oath of Love ที่ออกอากาศล่าสุด ล้วนเป็นเสียงพากย์ของเซียวจ้านเองทั้งหมด คำพูดคำเดียวในใจของกุยเย่ในโรงพยาบาลได้ปรากฏขึ้นเป็นวิดีโอสั้นๆของเอ็ดฟอร์ด ตอนนี้หัวใจของฉันฉีกขาดและเจ็บ ความใจดีและความเมตตาไม่สามารถแก้ปัญหาได้ คนดีต้องเสียสละ สิ่งที่ดีต้องมีราคา ซึ่งได้กลายเป็น BGM ที่ได้รับความนิยมมากที่สุด และวิดีโอที่มีนักแสดง สิ่งของและฉากต่างๆ ก็ได้รับการถูกใจมากมายในละครเรื่อง The Oath of Love ที่เพิ่งออกอากาศไปเมื่อเร็วๆนี้ บทบาทของเซียวจ้านในฐานะหมอกู้เว่ยในละคร หลายคนประทับใจกับข้อเสนอการแต่งงานที่จริงใจ และคำปราศรัยในงานแต่งงานของเขา บางทีนี่อาจเป็นเสน่ห์ของบทดั้งเดิมของนักแสดง ซึ่งได้ปรากฏในตัวอย่างของช่อง CCTV อีกด้วย ในอีก 2 วันข้างหน้าการคัดเลือกนักแสดง The Blazing Sunlight หรือดังตะวันฉายฉานของกู้ม่าน พระเอกของเรื่องนี้ถูกระบุว่าเป็นเสี่ยวจ้าน และนางเอกตามที่ลือกันเป็นไปลู่ กู้ม่านเป็นผู้เขียนนวนิยายที่มีชื่อเสียงเช่น ย้อนรอยรัก เวยเวยยิ้มนี้ที่โลกละลาย และดุจดวงดาวเกียรติยศ ได้สัมผัสความรักที่สดใหม่ของเธอ กับผู้อ่านนับไม่ถ้วน ความรักในนวนิยายของเธอไม่เคยซับซ้อน แต่มีการเปลี่ยนเรื่องราวเป็นพันครั้ง อบอุ่น โรแมนติกและแหวกแนวไม่เหมือนใคร กู้ม่านจะเป็นผู้เขียนบทที่มีส่วนร่วมในกระบวนการคัดเลือกนักแสดง และแพลตฟอร์มที่ออกอากาศจะเป็นของ Tencent Video และจะ synchronize กับ Webcast ของ Star Plus ตอนนี้แพลตฟอร์มตั้งใจที่จะโปรโมทเซียวจ้านและหยางจือ นิยายของกู้ม่านประสบความสำเร็จอย่างมาก ในการคัดเลือกนักแสดง ดาราดังเช่นจงฮั่นเหลียง ถังเหยียน หยางหยาง และตีรี่เลอปา ต่างก็แสดงบทบาทได้ดีและกระแสตอบรับก็ดีมากเช่นเดียวกัน ดุจดวงดาวเกียรติยศที่ออกอากาศไปเมื่อไม่นานมานี้ ได้รับการยกย่องว่าเป็นอีกหนึ่งละครที่ดีที่สุด เมื่อเทียบกับนวนิยายของกู้ม่าน เธอได้สร้างตัวละครเอกชายที่โดดเด่นมากมายเช่น เหออี้เฉิน ที่รักใคร่เสี่ยวเหนยที่สมบูรณ์แบบ ซึ่งแฟนๆเรียกว่าอุดมคติของโลกที่รักใคร่ มีใจเดียวและมีความโดดเด่นเฉพาะตัว ซึ่งเป็นมาตรฐานของตัวเอกชาย ในขณะที่ตัวเอกหญิง บุคลิกก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมาก เช่นชันชันผู้น่ารัก ดาราหญิงที่เรียบง่ายและมีชีวิตชีวา เป็นต้น และตัวละครในเรื่องดั่งตะวันฉายฉาน ก็มีความพิเศษมากเช่นเดียวกัน นางเอกเนี่ยสีกวง เธอจะเป็นเหมือนแสงตะวันแรกในยามเช้า เป็นสาวอบอุ่นและใสซื่อบริสุทธิ์ เธอไม่ใช่คนสวยแรกพบ ดื้อรั้นและงุนงงเล็กน้อย เธอได้รับการปกป้องอย่างดีจากครอบครัวของเธอ เธอแอบชอบครูสอนพิเศษของลูกพี่ลูกน้อง เธอสารภาพรักอย่างกล้าหาญและไล่ตามเขา แต่เธอไม่สามารถหาคำตอบได้ หลังจากจบการศึกษาจากวิทยาลัย เธอได้พบกับหลินอี้เซิน เจ้านายของเธอที่ทำให้เธออับอาย เขาเกิดในตระกูลผู้มั่งคั่งสามชั่วอายุคน ที่มักทำให้เธออับอายอยู่เสมอ มีความเข้าใจผิดใหญ่หลวงระหว่างทั้งสองฝ่าย ในระหว่างการปฏิสัมพันธ์อย่างต่อเนื่อง ทั้งสองค่อยๆเปิดใจและใกล้ชิดกัน คราวนี้คนที่เธอเคยสารภาพรักก็ปรากฏตัวขึ้น มันคืออะไรแล้วดวงอาทิตย์เปรียบเสมือนไฟ และกลายเป็นรักสามเศร้าในที่สุด ภาพของพระเอกสองคนนั้นเหมือนจริงมาก คนหนึ่งเป็นตัวแทนของคนชนชั้นสูง ที่มั่งคั่งถึงสามชั่วอายุคน อีกคนที่มักจะเย่อหยิ่งและดื้อรั้นอยู่เสมอ และอีกคนหนึ่งเป็นนกฟีนิกซ์สีทองที่ตะเกียกตะกายออกมาจากครอบครัวที่ยากจน พยายามจะก้าวไปข้างหน้าสู่สิ่งที่ดีกว่า ทั้งสามคนอยู่ในความสัมพันธ์แบบสองทาง ดังนั้นจึงละเอียดอ่อนมากในแง่ของอารมณ์และเป็นจุดที่ยากที่สุด ในภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ นางเอกชอบผู้ชายสองคนและชอบทีละคน แม้ว่าเขาจะมาก่อน แต่เขาก็มักจะเต็มไปด้วยความเข้าใจผิด และความสับสนทางอารมณ์ เนื่องจากความนิยมของละครล่าสุดเรื่อง The Oath of Love แพลตฟอร์มนี้จึงตั้งใจเพื่อที่จะส่งเสริมหยางจือและเสี่ยวจ้าน ให้แสดงคู่กันอีกครั้ง ภาพลักษณ์และอารมณ์ของพวกเขามีความเหมาะสมมากสำหรับบทบาทนี้ ตัวละครทั้งสามนี้มีความโดดเด่นอย่างมากค่ะ หลินอี้เซินมีรูปร่างที่หล่อเหลา สง่าและเป็นผู้ใหญ่ มีความเย็นชาเล็กน้อย แต่มีไหวพริบและฉลาดมาก เนี่ยสีกวงบริสุทธิ์และน่ารัก แต่มีความดื้อรั้นมากกว่าและบุคลิกของเธอก็ดื้อรั้นมาก จงซูหล่อเหลาและเย่อหยิ่ง เขายังมีความนับถือตนเองน้อยมาก และการพัวพันทางอารมณ์ระหว่างคนสามคน ก็เป็นตัวแทนที่ชัดเจนมากกว่าในความเป็นจริง เช่นการจับคู่ที่เหมาะสมของเวลาและความรัก และปฏิสัมพันธ์ระหว่างความเป็นจริงและความรัก ละครเรื่องนี้ถ้าถ่ายได้ดีจะดีมาก การคัดเลือกนักแสดงเรื่องนี้ของกู้ม่าน เซียวจ้านและหยางจือยังคงอยู่ในลำดับแรก นอกจากนี้ชาวเน็ตยังได้เสนอผู้สมัครจำนวนมาก เช่น หยางหยาง กวงจิน ไปลู่ เจ้าลู่ซือ เป็นต้น อาจเป็นเพราะความนิยมของหมอกู้เว่ย ชาวเน็ตจำนวนมากมองโลกในแง่ดีเกี่ยวกับเซียวจ้านมาก หลิวอี้เซินเองก็เป็นแพทย์และศัลยแพทย์ สำหรับบทบาทของจ้วงซูผู้ชมหลายคนคิดว่า ภาพลักษณ์ที่เย็นชาของเหมาจือชุนและเจิ้งเหย่เฉิง เหมาะมาก สำหรับบทบาทของเนี่ยซีกวง เธอไม่ใช่คนประเภทที่มีความงามโดดเด่น แต่ได้ทำให้ชายหนุ่มร่วมงานสองคนตกหลุมรัก และเธอก็มีบุคลิกที่ไม่เหมือนใคร หยางจือและไปลู่เหมาะมากสำหรับสาวน้อยหลังยุคปี 90 และมีร่องรอยของความดื้อรั้นในความงามที่อ่อนนุ่มของพวกเขา และทุกคนยังเชื่อมั่นในวิสัยทัศน์ของกู้ม่าน ว่าเธอจะสามารถคัดเลือกนักแสดงได้อย่างเหมาะสม และนำมาซึ่งผลงานภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ที่ยอดเยี่ยมอย่างแน่นอนค่ะ อย่างไรก็ตามต้องรอลุ้นกันนะคะว่าเซียวจ้านจะเข้าร่วมในละครเรื่องนี้อีกหรือไม่ ต้องบอกว่าในเวลานี้ละครทุกเรื่องเข้ามาหาเซียวจ้านอย่างไม่ขาดสาย พี่ปานหวังเพียงว่าเซียวจ้านจะมีโอกาสได้รับบทบาทที่ดี มีทีมงานการถ่ายทำที่ยอดเยี่ยม และประสบความสำเร็จในการออกอากาศ สำหรับนางเอกแล้วเป็นใครก็ได้ค่ะ เพราะพี่ปานมั่นใจในฝีมือการแสดงของเซียวจ้านอย่างมาก และด้วยนิสัยที่เข้ากับคนได้ง่ายของเขา พี่ปานก็เชื่อมั่นอย่างมากว่าเขาจะสามารถแสดงได้กับทุกคน การได้ร่วมงานกับนักแสดงหลายคนถือเป็นโอกาสที่ดีในการพัฒนาของเขา แต่การได้แสดงกับนักแสดงที่สามารถถ่ายทอดอารมณ์ร่วมกันได้ย่อมดีกว่าอย่างแน่นอนค่ะ ตัวละครที่เซียวจ้านสร้างขึ้นและผลงานที่เขาปฏิบัติด้วยใจ จะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อผู้ชมจำนวนมากได้เห็นกู้เว่ยหลังจากการแสดงบทบาทนี้ ได้ทำให้หลายคนรู้สึกประทับใจในทักษะการแสดงของเขามาก ในท้ายที่สุดแล้วไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ หรือทรัพยากรทางธุรกิจของเขา ทุกอย่างที่จะเป็นของเซียวจ้านจะมีวันที่สุกงอมเสมอ เช่นเดียวกับในการสัมภาษณ์เรื่อง Entering the Drama เซียวจ้านกล่าวว่า นักแสดงมีเสน่ห์เฉพาะตัวในแต่ละช่วงชีวิต และเขาต้องการทำงานอย่างหนักเพื่อให้เป็นนักแสดงที่ทุกคนรู้จัก คุณสามารถไว้วางใจเขาได้มากเท่าที่คุณจะคาดหวังได้ อย่างที่เราทราบกันดีว่า การรับรองของเซียวจ้านเพิ่มขึ้นตั้งแต่ปีที่แล้ว และเขาก็เป็นคนใจเย็นไม่รีบร้อน เมื่อเร็วๆนี้เป๊ปซี่แบรนด์ใหญ่ระดับประเทศ ยังได้เชิญเซียวจ้านมาเป็นโฆษก ทันทีที่มีการประกาศอย่างเป็นทางการ ชาวเน็ตตื่นเต้นที่จะซื้อ เมื่อโฆษณาการรับรองเป๊ปซี่ของเซียวจ้านเปิดตัวในเวลาเพียงชั่วโมงกว่าๆ ยอดขายของแพลตฟอร์มเดียวก็สูงเกิน 50,000 เซต มีมูลค่าสูงถึง 5 ล้านหยวน หรือ 26.383 ล้านบาท และยอดขายโคลาแบรนด์ระดับประเทศก็ทะยานขึ้นสูงอีกครั้ง ต้องบอกว่าการรับรองของเซียวจ้านนั้นสูงมากเกินความคาดหมาย ในกลุ่มแฟนคลับของเซียวจ้านมีส่วนร่วมอย่างมาก ทุกคนรู้ว่าอิทธิพลของเซียวจ้านนั้นใหญ่มากจริงๆ แต่อิทธิพลของเขาสะท้อนให้เห็นครั้งแรกในแฟนๆของเขา การรับรองของเซียวจ้านได้รับการประกาศอย่างเป็นทางการ และกลุ่มแฟนคลับของเซียวจ้านกลายเป็นกลุ่มโฆษณาชวนเชื่อ พวกเขาโปรโมทเซียวจ้านบนแพลตฟอร์มโซเชียลต่างๆ และใช้ความคิดอย่างมากในการถ่ายภาพผลิตภัณฑ์ และในครั้งนี้กับแบรนด์เป๊ปซี่ระดับประเทศก็เช่นเดียวกัน ไม่นานหลังจากการประกาศอย่างเป็นทางการ แฟนๆ ก็ได้ส่งภาพการทำอาหารจากเป๊ปซี่ 9 สูตร มาแนะนำให้กับทุกคน คุณสามารถใช้เป๊ปซี่ทำอาหารเหล่านี้ได้ ซึ่งได้รับความสนใจจากชาวเน็ตมากมาย เหตุผลที่การรับรองของเซียวจ้านมีส่วนเกี่ยวข้อง ไม่ใช่เซียวจ้านเอง แต่เป็นแฟนๆของเซียวจ้านและเป็นทีมที่แข็งแกร่งอย่างมากค่ะ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับการรับรองของเซียวจ้าน เซียวจ้านผู้เป็นที่รักของแฟนๆจะกลายเป็นคนที่น่าอิจฉาที่สุดสำหรับทุกคน ทุกคนใช้โคลาที่เซียวจ้านรับรองและบรรจุภัณฑ์ก็ชัดเจนมาก ไม่เพียงเท่านั้น แฟนๆของเซียวจ้านยังทำเยลลี่ในรูปของขวดเป๊ปซี่อีกด้วย ซึ่งทำให้ผู้คนอยากกินมาก และแฟนๆของเซียวจ้านก็มีความคิดสร้างสรรค์มากเกินไป แฟนๆของเซียวจ้านไม่เพียงแต่ลงเมนูอาหารเท่านั้น แต่ยังรวมถึงสูตรอาหารเหล่านี้อีกด้วย เช่น เค้ก เยลลี่ เป็นต้น ต้องบอกว่าแฟนๆของเซียวจ้านนั้นไม่ธรรมดามากจริงๆ พวกเขาสามารถเข้าครัวและช่วยเซียวจ้านประชาสัมพันธ์ได้ ที่ตลกกว่านั้นก็คือช่องแสดงความคิดเห็นก็มีชีวิตชีวามากเช่นกัน หลังจากดูวิดีโอนี้ชาวเน็ตจำนวนมากแสดงความสนใจอย่างมาก และจะซื้อโคลามาเพื่อทำอาหารที่บ้าน แฟนๆของเซียวจ้านน่าทึ่งมากค่ะ เซียวจ้านก็เพียงพอแล้วที่จะดึงดูดผู้คน แน่นอนว่าคนดังทุกคนควรจะต้องการแฟนๆแบบนี้ แฟนคลับของเซียวจ้านคู่ควรอย่างมากสำหรับเซียวจ้านที่เป็นเลิศในทุกด้าน ต้องบอกว่าแฟนๆของเซียวจ้านน่ารักมากจริงๆค่ะ พวกเขากำลังทำอะไรบางอย่างเพื่อเซียวจ้านมากที่สุด เท่าที่จะทำได้ และพวกเขาก็รักเซียวจ้านในแบบของตัวเขาเอง เมื่อดูสูตรอาหารที่แฟนๆอัปโหลดทำให้หลายคนรู้สึกประทับใจเล็กน้อย ไม่ต้องพูดถึงความรู้สึกของเซียวจ้านหลังจากเห็นสิ่งนี้ ความรู้สึกที่เขากำลังพุ่งไปข้างหน้า แต่มีคนคอยสนับสนุนเขาอยู่เสมอนั้นดีมาก และเซียวจ้านก็สมควรได้รับการปฏิบัติที่ดีเช่นนี้ และพี่ปานหวังว่าผลิตภัณฑ์แบรนด์ที่ผ่านการรับรองของเซียวจ้าน จะขายดีและผู้คนจะชอบเขามากขึ้นเรื่อยๆ และหวังว่าเขาจะสามารถไปได้ไกลกว่านี้ขึ้นเรื่อยๆในอนาคต หลังจากที่เจ้าหน้าที่เป๊ปซี่ได้ประกาศให้เซียวจ้านเป็นโฆษก ทั้งปริมาณและยอดขายก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ในดัชนีแบรนด์ซุนอี้ล่าสุดเป๊ปซี่อยู่ในอันดับแรกด้วยคะแนน 687 การรับรองของเซียวจ้านใน 10 อันดับแรก คิดเป็น 5 รายการที่เป็นของเซียวจ้าน และจิงตงอิเล็กทริกอยู่ในอันดับที่ 2 หลี่หนิงอยู่ในอันดับที่ 4 อันดับที่ 7 เป็นของอีตา และแว่นตาโมเซินอยู่ในอันดับที่ 10 การเลือกการรับรองของเซียวจ้านไม่เพียงแต่ให้ความสำคัญกับวัฒนธรรมองค์กร และสัญชาติของแบรนด์เท่านั้น แต่ยังเลือกคุณภาพของแบรนด์อย่างเคร่งครัดอีกด้วย ดังนั้นความร่วมมือของเขากับแบรนด์ จึงเป็นสถานการณ์ที่ทั้งสองฝ่ายได้ประโยชน์ร่วมกัน และในวันนี้พี่ปานก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ